สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ นี่เลยจ้า มื้อนี้แม่นุชมาพร้อมกับเมนูไข่จ้ะ เป็นเมนูอาหารเช้าเนาะ มื้อนี้แม่นุชสิเฮ็ดออมเล็ตจ้ะ ออมเล็ตเด้บ่แม่นไข่เจียวเด้ บอกเจ้าของห้ามใส่น้ำปลาห้ามใส่ซีอิ๊วขาวห้ามใส่น้ำมันหอยเด้เธอ นี่ ปานนั้นก็ยังจะแอบเพิ่มผงปรุงรสไป ก็จะมีพริกไทยป่นมีเกลือจ้ะ นี่ก็จะใส่หอม ใส่มะเขือเทศ ใส่ฮอทดอกลงไป แค่เนี้ยจ้ะ ง่ายๆเลย อาหารเช้าของเด็กน้อยจ้ะ แล้วก็ของแม่นุชนำนิดๆหน่อยๆ มื้อเที่ยงค่อยไปกินแบบเต็มๆแบบบ้านเฮาเนาะ เป็นอาหารเช้าของนอร์เวย์หรือว่าเฉพาะของบ้านแม่นุชก็บ่ฮู้เนาะ เช้าวันเสาร์ เช้าวันอาทิตย์เฮาสิกินของร้อนกันจ้ะ ปกติแล้วก็จะเอาพวกเนยแข็ง พวกอิหยังตับบดอิหยังกินกันง่ายๆยามมื้อเช้าแต่ก็จะ มันก็พิเศษแค่กินของร้อนแค่นั้นล่ะจ้ะ เช้าวันหยุดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่นุชเฮ็ดออมเล็ตกันจ้ะ ไปกันเลยจ้า ค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะจ้ะบัดนี้ แม่นุชก็จะใส่นี่จ้ะ มะเขือเทศซอยลงไป นี่ฮอทดอกจ้ะ นิดนึง หอมสับจ้ะ หอมใหญ่สับ นี่ พริกไทยป่นนิดนึง แอบเป็นออมเล็ตแบบไทยสไตล์นิดนึงจ้ะ ใส่ไปนิดเดียวเนาะจ้ะ พอได้มีรสชาติ แม่นุชก็แอบเพิ่ม ผงปรุงรสไปจักนิดนึงจะได้มีรสชาติ ว่าซั่นมันสิจืดๆแบบออมเล็ตของฝรั่งเนาะ ประมาณปลายช้อนชาน่ะจ้ะ นิดเดียว แล้วก็เกลือจ้ะ ต้องบอกเจ้าของเลยอย่าใส่น้ำปลา อย่าใส่น้ำปลา อย่าใส่ซีอิ๊วขาวเด้อเธอ เกลือจักหยิบมือหน่อยๆจ้ะ นี่ แล้วก็ตีให้เข้ากัน ใส่นมลงไปนิดนึงจ้ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากันจ้ะ ต้องคอยเตือนเจ้าของ <laughs> นี่มันคือออมเล็ต <laughs> แต่ปานนั้นก็ยังเพิ่ม แอบเพิ่มแบบไทยๆไปนิดนึงให้มีรสชาติเนาะจ้ะ แม่นุชจะใส่เอ่อเบคอนลงไป ก่อนให้เขา เอาไว้โรยอันออมเล็ตจ้ะ ใส่เบคอนลงไปนิดละกัน นี่ จะเฮ็ดเบคอนให้เขาสุกก่อนจ้ะให้เขาแบบออกกรอบๆนิดนึงจ้ะเอาไว้เอาไว้โรยอัน Omelette เนาะ โรยเบคอนไปจักหน่อยจ้ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่นุชสิห่อได้บ่ เดี๋ยวแม่นุชใส่ชีสไปก่อนจ้ะ ชีสกะ ชีสแบบนี้เลยจ้ะ วัตถุดิบเริ่มร่อยหรอ สามีไปทำงานหลายมื้อ เดี๋ยวมาถามเบิ่งแม่นุชใส่ใส่หลายๆมันอาจจะห่อบ่ได้ก็ได้ มันอาจจะแตกก็ได้จ้ะ แต่มันคือชีวิตจริงการทำครัว <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าแม่นุชสิห่อเข้ามาสิม้วนเข้ามาได้บ่บัดนี้ เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ จะม้วนได้บ่น้อบัดนี้ อุ๊บ อุ๊บโอ้ยม้วนได้อยู่จ้ะ นี่ นี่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  อุ๊บ นี่จ้า ออมเล็ตชีสเยิ้มๆจ้ะ ใส่ใส่หลายๆมันก็จะม้วนบ่ค่อยได้จ้ะแม่นุชใส่ใส่แบบ ใส่แบบทะลัก ก็จะห่อบ่ค่อยได้ ไข่ข้างในจะบ่สุกเด้ เยิ้มๆจ้ะ ม้วนบ่สวยปานใดจ้ะรอบนี้ ใส่ใส่หลายเกิน ใส่ทะลัก Omelette แบบชีสทะลัก เดี๋ยวแม่นุชจะเอาขึ้นแล้วเด้บัดนี้ ถ้าเบิ่งมันจะแตกบ่อุ๊บอืมนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ ออมเล็ตชีสเยิ้มๆจ้ะ แค่นี้ละจ้ะเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่จ้า เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ะ Omelette ออมเล็ตเด้มื้อนี้บ่แม่นไข่เจียวเด้มื้อนี้ <laughs> เตือนสติเจ้าของจ้ะ ย้านเผลอใส่น้ำปลากับอันซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยไปซั้นดอก ปานนั้นแม่นุชยังแอบเพิ่มเอ่อรสดีเข้าไปอยู่จ้ะ ออมเล็ตจ้า เมนูอาหารเช้าสำหรับสองสาวของแม่นุชเนาะ อาหารเช้าของคนนอร์เวย์เสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์จะพิเศษนิดนึงคือการกินของร้อนจ้ะ ปกติก็จะกินพวกชีสพวกเนยแข็ง อะไรคะลูก อืม สาวน้อยมาละสงสัยเริ่มหิว แม่นุชก็จะล่ำลาไปพร้อมกับเมนูออมเล็ตจ้า มื้อนี้เนาะแม่นุชฝากไว้นะคะ ช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะ ฝากเข้ามาคอมเมนต์แนะนำติชม ก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆวิว ทุกๆ Subscribe จากใจของคุณแม่ขาจากใจแม่นุชเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า มื้อนี้ไปแล้วนะจ้า บายค่ะ บาย